ครับ มื้อนี้ก็จะออกมาไต่กบนะครับผม ไต่กบอีกวันนะครับ หน้านี้เป็นหน้าฝนครับ โอ้ พี่น้องครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ปลาบืนตาบ่นี่ โอ้ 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 โอ้ย หลุด หลุด โอ้ หลุดเดือดแล้วครับ โอ้ย เอาไปกัน มาแล้ว มาแล้ว ครับ ผลงาน ยาวมา โอ้ กบก็ได้นะครับ กบเปบก็ได้ละ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่